ตอนแพทรียาเป็นเนี่ยอยู่ในท้องหม่ามีเนี่ยเป็นเบบีตัวเล็กๆอยู่ในท้องหม่ามีเนี่ย วันที่หม่ามีคลอดนะ ก็มียายๆมีป๊าป๊ามาส่งหม่ามี ป๊าป๊าเป็นคนขับรถ ยายๆก็นั่งรถข้างหลังมาด้วย แล้วพอถึงโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ป๊าป๊าก็มาจอดรถให้ยายๆกับหม่ามีลงก่อน
ดูนี่ ถึงเมื่อบานนี่เลย
ใช่
ใช่พอถึงโรงพยาบาลใช่ไหมป๊าก็รถไปจอดหม่ามีกับยายก็ขึ้นลิฟต์มาด้วยกัน2 คน มาหาคุณหมอให้ทำคลอดแพทรียาหม่ามีว่าโอ๊ยปวดท้องแล้วปวดท้องดู เล็บนี่คือเอาอะไรทาเนี่ยเจเจ ฮะ เอาสีทาเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วพอหม่ามี บอกคุณหมอว่าคุณหมอครับปวดท้องจังเลย ปวดท้องจังเลยโอ้ไม่ไหวแล้วแพทรียาจะคลอดออกมาแล้ว หม่ามีก็เลยเปลี่ยนชุด เป็นชุดโรงพยาบาล แล้วคุณหมอก็จับท้องหม่ามี โอ้ หัวออกมาแล้วครับหัวจะออกมาแล้วครับ แพทรียาเวลาออกจากท้องหม่ามีมาแพทรียาไม่ได้เอาขาออกมาก่อนนะคะ ไม่ได้ขาแล้วคุณหมอดึงขาหนูออกจากท้องหม่ามีนะ ลูกมุดออกมาอย่างนี้เลย <laughs> แพทรียามุด ออกมาอย่างนี้เลยเอาหัวออกมาก่อนสไลเดอร์เหมือนลูกเล่นสไลเดอร์จำได้ไหมลูกเอาหัวลงมา
อ๋อ
อย่างนี้
ที่เขาชอบเอาหัวลงสไลเดอร์นี่เอง
ใช่ แพทรียาก็เอาหัว ออกมาจากท้องหม่ามี คุณหมอบอกว่าคุณแม่ครับ อ้าวนับนะครับหนึ่ง มีพยาบาลอยู่ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนเนาะป๊าป๊าอยู่บนหัวหม่ามีนี่
ใช่
คุณหมออยู่ตรงท้องหม่ามีรอรับแพทรียาอยู่
ป๊าป๊ากอดมามีอยู่ข้างบน
ใช่กอดหัวหม่ามีอยู่อย่างนี้
อืม
แล้วก็เบ่งคลอด พยาบาลก็นับว่าอ้าวหนึ่ง สอง มามีเบ่งแพทรียากี่ทีเนี่ย3 ทีหรือเปล่า
แพทรียาหลายที
หลายทีไหมกี่ทีกี่รอบ
แต่แมทธา 3 ที
เบ่ง หัวออกมาแล้วครับคุณแม่หัวออกมาแล้วครับ เบ่งอีกรอบนึง
แล้วแพทรียาร้องยังไง พอคลอดมาแพทรียาร้องเสียงยังไงลูก
เบ่งอีกรอบนึง
เอาไง ว้าว
พอแพทรียาร้อง ตอนแรกแพทรียาคลอดออกมาก่อนใช่ไหมเอาหัวมาวึบออกมาก่อน แพทรียาก็ไม่ร้องไห้คุณหมอเลยตบตูด แปะแปะแล้วแพทรียาก็ร้องว่า
ร้องว่าไงลูก ร้องว่าไง ร้องอย่างนี้เลยนะ
เสร็จปุ๊บแพทรียาก็มานอนดูดนมหมามี
แพทรียากระโดด มีแพทรียากระโดด